สรณังคัจฉามิ
ตาติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
สาธุอามาพันเต
ปานาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เกี่ยมน้ำญาติ เออเราลูกนี่ดูเขียนได้ญาติเด้อ เออพวกญาติกันเลยมีญาติกันยิ้มชอบกันเนาะ พวกญาติเนี่ยจุ่มชอบ
อ่าจะขอความเจริญมั่งมีแก่บรรดาออกตนญาติโยมเนาะที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล และขอแรงบันดาลใจนำ เนาะ วัดวาพุทธศาสนาถือว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้เจ้าศรัทธาทั้งสองเป็นทั้งสามเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำ จะได้อ่านำวัตถุปัจจัยที่อ่าได้รับจากการอ่าถวายจากอ่าทางญาพ่อและก็ญาแม่เนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าดีอกดีใจถวายเงินอ่าจำนวนอ่ายี่สิบห้าล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้าที่วัดบ้านนายาวคุ้มเหนือเพื่อในการสร้างอ่า หอแจกเนาะถือว่าก้อนนี้จะเป็นก้อนที่จะเข้าไปซื้อกระเบื้องพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่า อ่าช่วยกันพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณนำพ่อนำแม่อ่าถือว่ารายชื่ออ่ามีดังต่อไปนี้พี่น้องเอ้ยหนึ่งเนาะ อ่าพ่อแสงสุวรรณ และแม่อ่าคำยอดแสงสุวรรณเนาะพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถวายเงินจำนวนอ่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญพี่น้องเอ้ยขอขอบใจหลายๆเนาะนำอ่าญาพ่อญาแม่และก็ครอบครัวของญาพ่อญาแม่ขออยู่ดีมีแรงร่ำรวยหน้าที่การงานการเงินสุขภาพร่างกายอันใดก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นเนาะอ่าทุกอย่างก็ขอให้ได้ดังความมักความปรารถนาเนาะ ซึ่งว่าอ่าจำนวนหนึ่งอ่า หนึ่งพันสองร้อย นี้เพิ่นได้แบ่งให้บ่าวบุญนำและสาวนกอ่า อ่าใส่น้ำมูกน้ำมันพี่น้องในการเดินทางมาจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องขอบใจหลายๆเนาะทางญาพ่อญาแม่เอ้ยอ่าถือว่าเป็นบุญกุศลที่อ่าได้ร่วมบุญร่วมทานนำกันเนาะอ่าส่วนท่านที่สองนั้นก็มาจากอ่าทางญาแม่เจนจิลาท่านดีเนาะซึ่งเพิ่นก็ช่วยในการอ่าถวายจำนวน อ่าหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้อยก็ถืออยู่จำนวนอ่าสองล้านกว่ากีบเนาะก็ถือว่าโอ้ยดีอกดีใจถือว่าเพิ่นก็ อ่าแท้จริงแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นส่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าห้าสิบเหรียญนั้นเพิ่นให้บ่าวบุญนำสนกอ่าในการใช้จ่ายการอยู่การกินการเดินทางจังซั่นแหละแล้วก็หนึ่งร้อยเหรียญเพิ่นอ่า อ่าถวายเขา ซื้อกระเบื้องอ่า สร้างวัดเนาะสร้างหลังคาหอแจกพี่น้อยก็ถือรวมเงินจังหมดทั้งหมดเนาะทางพ่อแสงสุวรรณอ่าแล้วก็แม่
แม่เจนจิรา
แม่คำยอดเนาะแม่คำยอดแสงสุวรรณแล้วก็อ่าแม่เจนจิลาท่านดีก็ถือว่าร่วมกันก็ถืออยู่จำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนาะก็ถือว่าเป็นเงินกีบจำนวนยี่สิบห้าล้านกีบพี่น้องเอ้ยไปก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะโอ้ยขอบคุญขอบคุณอีกครั้งเด้อขอให้ทางทุกท่านที่มีจิตใจใส่ศรัทธาเลื่อมใสอยากประกอบส่วนอยากให้บ่าวบุญนำและสาวนกเป็นสะพานบุญก็ยังคอยยกมือสาธุนำเนาะตอนนี้เนาะก็ถือว่าขอเป็นสะพานบุญจนแล้วหุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าตอนนี้จะแล้วหรือบ่แล้วเกี่ยวกับอ่าอ่ากระเบื้องก็ถือว่ายังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่พอเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นก้อนแรกที่ได้ซื้อหลังจากที่เฮาไปมอบในการสร้างโครงสร้างก็ถือว่าสำเร็จเนาะดังที่คลิปที่แล้วที่บ่าวบุญนำได้ให้เบิ่งนั่นแหละคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราจะไปมอบพนะท่านผู้ชมเนาะอ่าโอเคท่านผู้ชมอ่าจังซั่นบ่าวบุญนำและสาวนกขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมรับชมและก็เบิ่งภาพบรรยากาศในการมอบถวายเงินนำกันนะท่านผู้ชมเนาะอ่าสบายดีท่านผู้ชมเนาะคือว่าตอนนี้เราได้เดินทางมาฮอดวัดบ้านนายาวคุ้มเนื้อเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ให้ทางอาจารย์ศักดิ์จึกเพิ่นเป็นมือกลองทางไอกีแก้วแล้วก็ทางพวกเราก็สิพากันพร้อมกันเดินทางเข้าไปถวายเนาะวัตถุปัจจัยที่ว่าได้มอบมาดังที่บ่าวบุญนำได้กล่าวมาที่ตอนต้นเนาะไปเดินทางกันพี่น้องเลย
อืมอืมเอ๊ะก็บอกเป็นเลยไปบ้างเป็นตามากินข้าววัดตูแท้นั่นเนาะเออมากินข้าวสองสามมื้อนี่เบาพญาได้ละบาดนี้เบิ่งอืมเออพอใจนำสิ่งที่ดีดีใจนำสิ่งที่ได้เนาะได้อย่างได้เบิดทุกอัน
ตอนนี้กำลังจัดจัดเตรียมกันเนาะใส่เป็นขั้น <laughs> เพื่อจะเตรียมถวายพี่น้อง
เอาไม้ให้เพิ่นใหม่ตัวนึงอยู่ใส่
เอา
นักเป่าของแท้พ่อคุณดำและของแท้
เอากว้างแบบนี้ก็ได้เนาะ
เป่าค่อยดังค่อยเป่าแห้งดังแห้งรถ
เอาพี่น้องบ้านเมืองเนาะมื้อนี้ที่ว่าเป็นมื้อสุขซุ่มยุ่มเย็นเนาะซุ่มเย็นเนาะอ่าพ้นกับมวยแห่งทำมาเนาะโมทนานำพวกเฮาเนาะอันนี้ก็ดีหมกดีใจนำพี่นำน้องที่มีความสามัคคีผูกแน่นระหว่างอำนาจการปกครองและเจ้าศรัทธา อ่าที่มาร่วมมากินมาทานของพวกเฮาเนาะ อันนี้ก็ขอให้ พี่น้องบ้านเมืองก็เฮาปะตะอนุโมทนา สาธุนำเพิ่นนำเพิ่นเด้อสา ธุ เอาลั่นของเขาเลย เฮาก็จะได้ เอาหินเอาของได้นึงเนาะ บ่ เอาสิเนาะลูกหลาน ลูกหลานนั้น เจ้าศรัทธาในเฮานี้นั่น กล่าวมอบมาเพิ่นเนาะหลังจากกล่าวมอบได้แล้วเราพ่อจะพาไว้พระหับศีล หลังจากไว้พระหับศีลเราเราจะถวายอันนี้เป็นกุศลให้เป็นเนาะให้ลูกหลาน ให้ญาติพี่น้องอยู่ทางไกลพุ่นเนาะได้หูได้เห็นนำเฮา แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เพิ่นไปข้างล่างก่อนเนาะ เสร็จ ก็มอบ
เอาเรียกว่า ข้าพเจ้าเนาะในนามสะพานบุญกระทรวงมื้อนี้ก็ได้รับวัตถุปัจจัยถือว่าการถวายเงินจำนวนยี่สิบห้าล้านเนาะหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนาะซึ่งเจ้าสถานนั้นเพิ่นก็ได้ จัดแบ่ง จำนวน สองล้านเอาไว้ ซื้อน้ำซื้อในเอาไว้ใช้การบริหารในตอนที่
ก่อสร้าง
ก่อสร้างส่วนเรือ จะเป็นอยู่สามล้านเนาะสามล้านท่านจะเป็นขออนุโมทนาเข้าร่วมในการ ซื้อ กระเบื้องเนาะจังสั้นต่อไปก็จะได้ขอมอบถวายทางเข้าทางวัดทางว่าพี่และทางครูบาอาจารย์ทาง ญาติพี่น้องที่มา ร่วมกันซองหน้ากันวันนี้เนาะเพื่อเป็นสักขีพยานเงินจำนวนยี่สิบห้าล้านนี้ถือว่าได้เข้ามาฮอดมาถึงวัดวาพุทธศาสนาของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
มองมอง เจอกันแล้ว
ว่าว่าว่าอะไรกันก่อน
เงินนี้ สามห้าล้านนี้ตก
อ่า ช่วง อ่าว่าเป็นเงินเรียนเนาะ
บ่บ่สามห้าล้านนี่มันตกไปทางใดดี
อ๋ออ่าสาวสามล้านนี้แสดงว่าจะจะซื้อกระเบื้องส่วนสองล้านนี้จะเอาไว้เอาไว้ซื้อน้ำซื้อในซื้อของของกินเตรียมตอนเฮ็ดเวียกนะเอาเข้าทางวัด
มาครูบาไว้
อ่าฮักฮักไว้
มาครูบาไว้ซื้อให้กรรมกรก็จะมาสร้าง
เออ เวลามาก่อสร้างเนาะ
สร้างนี้ เออ
จำนวนสองล้านแสดงว่าอ่าหนึ่งร้อยเหรียญนะอ่าหนึ่งร้อยเหรียญจะอ่าให้เพิ่นนี้นะ
เออ เออ
อ่า นั่นแหละ
อันนี้ถ้ากับผ่านบุญมันมาฮอดแล้วเนาะเพิ่นกับแห่ไปทางโอ้สถานเจ้าบุญทางไร่นั้นภายในและต่างประเทศ ที่เข้ามาฮอดมือของมือนี้ก็ก็ได้สามห้าล้านเนาะ
ยี่สิบห้าล้าน
สามห้าล้านเอาโปรโมทนานเพิ่นเด้อสาโอเคมาได้โอเค
เอาต่อไปพวกเราจะพาเจ้าสถาไว้พาหับสิ้นก่อนเนาะ
เดียวพอเท่านี้
อ่ะไม่พาหับสิ้นเหมือนเด้อเท่าแก่ทุกคนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิอุกาสวันทามิพันเตสาพัง เมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง กตังปุญญังมัยหังปะทาพังสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุมัญญังพันเตวิสุวิสุงลักขณาทายะติสาระเดนะสหปัญจศีลาริยาจามาตุติยัมปีมายังพันเตวิสุวิสุลักขณาทายะติสารเนนะสหปัญจศีลาริยาจามาตติยัมปีมายังพันเตวิสุวิสุลักขณาทายะติสารเนนะสหปัญจศีลาริยาจามา
คันบ่แม่นเมาเหล้าสิแม่นเมาเบียร์สมควรแล้วเนาะโอ้ร่วมบุญร่วมทานในวัดวาพุทธศาสนาในวันนี้เนาะก็ขอให้แรงบันดาลใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ได้กินได้ทานได้ทานได้สร้างได้สร้างในวัดวาพุทธศาสนาในวันนี้จงนำไปปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขหนีจากความทุกข์โรคภัย อันตรายทั้งปวงด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
สาธุอามาพันเต
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังเวโสทาเย
เอาเว้านะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
สังคตัง
สังคตัง
โหตุ
โหตุ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
ยังพันเต
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
สังคตัง
สังคตัง
โหตุ
โหตุ
อิมานิ มายังพันเต ปัจจยทานัง ทานังเม ปาริสุทัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคลาตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแดม พระสงฆ์เจ้าผู้เจริญ พวกขน้อยทั้งหลาย ไม่มี
พ่อแสงสุวรรณ
พ่อแสงสุวรรณ
จากสหรัฐอเมริกา
อยู่สหรัฐอเมริกา
ถวายเงิน ถวายเงิน
ขอน้อมถวาย เงินจำนวน
พันหนึ่งร้อยเหรียญ
พันหนึ่งร้อยเหรียญ
และก็มี
และก็มี
แม่เจนจิลาทาน
แม่แม่เจนจิลา
ทานดี
พันดี
ทาง อ่าสหรัฐอเมริกา
ทางสหรัฐอเมริกา
ถวายเงิน
ขอน้อมถวาย
จำนวนหนึ่งร้อย
ยังปัจจัย เป็นเงินหนึ่งร้อยเหรียญ
รวมเป็นเงินกีบทั้งหมด
รวมเป็นเงินกีบทั้งหมด
สามห้าล้าน
สาวห้าล้านกีบ ขอปตาอนุโมทนา นำเจ้ามูลศรัทธา ที่อยู่ต่างประเทศ คือสหรัฐอเมริกา ขอยินดีในทาน การให้ทานเหล่านี้ ขอให้เป็นปัจจัย นำทรง ในศาสตร์นี้ และศาสนา ขอเป็นผลบุญ กุศล ไปค้ำไปจูนให้ซื้อใด ขายใด ดังคำมาคำปรารถนา ทุกประการทอนสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ กายเยนวาจา วันเดกุคัมมังบะกตังมยายัง พุทโธปฏิกานาตุอัจยันตังอลันทะเลสังวลิตุงอภูเท กายเยนวาจา ธัมเมกุคัมมังบะกตังมยายังธัมโมปฏิกานาตุอัจยันตังอลันทะเลสังวลิตุงอธัมเม กายเยนวาจา สังเฆกุคัมมังบะกตังมยายัง สังโฆปฏิกานาตุอัจยันตังอลันทะเลสังวลิตุงกสังเฆ
บัวเนี่ยก็ได้เขตละลาเลย
จะขอความเจริญมั่งมีแก่บรรดาออกตนญาติโยมเนาะ ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ขอแรงบันดาลใจนำ เนาะ วัดวาพุทธศาสนาหรือว่าเป็นหุ่มโพหุ่มใสให้เจ้าศรัทธาทั้งสองเป็นทั้งสามเนาะ ผู้ทำอิฐก็จะเป็นแม่ออก
นักเจน
เจนเจนจิลา
เจนจิลา
เจนจิลา
ทันดี
พันดี
พันดี
ท่าน
ทันดี
พันดีพันดี
เออแม่ออกเจนจิลาทันดีเนาะถ้าได้ติดตามหรือว่ารับชมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีแต่ความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญมั่งมีสีสุขในด้านการงานหรือว่าการเงิน หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์เนาะ โพยภัยอันตรายทั้งปวงจะได้มาผ่านมารหายจะได้มาตองคำจะได้มาสนองนับแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปด้วยเถิน แล้วก็อีกศรัทธาหนึ่งศรัทธาใหญ่ผู้ใจบุญเนาะ
พ่อแสงสุวรรณ
พ่อออกแสงสุวรรณ เนาะ นามสกุล
แซงนามสกุลสุวรรณประมาณนี้นะ
นามสกุลสุวรรณบ่ได้ว่าพ่อแสงสุวรรณเนาะก็ขอ ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเจริญมั่งมีพร้อมด้วยครอบครัวเนาะพ่อแสงสุวรรณเนาะ เพิ่นก็ได้กินได้ทานมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ มาไว้ในวัดวาพุทธศาสนานา ยาวบันดอนเฮาเนาะก็ขอ ให้มีแต่ความดีความงามปกปักรักษาให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปตามชั่วกาลนานด้วยเถิด รับพรญาตินามร่วมกันเด้อ อิสิตัมปสิตังตุมังคิปะเมวะสเมสันโตสัพเพปุเรนโตสังฆปะจันโทปรยโตยตมณิโสติระโสยะตาสพพิติโยมิวันวันตราย โยโกภวะภิวันทนาสีลิสนิจัมพุทธปัญจานิโนจัตตารโลธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังทุกขปตตาจนิทุกขพยปตตาจนิพยาสุขปตตาจนิสุขาอุนตุสัพเพปิปามิโนอิตัมวตัญญามัยสัมปทังมุญญังสัมปทัง ทันตุเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพเพสัตตาเวลาหุนตุสัพเพสัตตาพยาปัสสะหุนตุสัพเพสัตตานิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขิรัตนังปริหารันตุสุขีสุขี
เขาก็กำหนดพอดีขนาดนำ
พอดีพอดีจอกเลยเนาะ
อุกาสวันนามิพันเตสาพัง กมานะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง กตังปุญญังมาหังปาตาพังสาธุ สาธุ สา ธุ สาธุอนุโมทา เอาต่อไปก็ขอให้ทางเฒ่าแก่ทางที่ช่วยทำเนาะก้าวขอหมกขอบใจนำผู้เป็นสะพาน สิ่งกินทานนี้นำพวกเราเนาะเอาขอเชิญเด้อ ว่าจังไรวะผมบนหุ้มบนห้างเนาะ
ได้เพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ
ในนามข้าพเจ้าเนาะต่างหน้าให้ ชาวประชาชนบ้านนายาวคุ้มเนื้อประเทศสร้างวัดสร้างวา ขอความหมกขอบใจนำผู้มีศรัทธาใจบุญมาช่วยสร้างช่วยสา เออสาธุเด้อถ้าได้มาโมทนาทานไว้เป็นปัจจัยเงินกีบที่เอามาฝากไว้อยู่ในห้องศาสนา มีศรัทธาเกี่ยวกามาทานหอมกองกุศลพ้นปลามาสู่เจ้าอย่าสู่มีทางเศร้าเนาพระไทยจะทาน ขอให้บุญสมภารมาทำทานเทื่อนี้ให้บารมีเกี่ยวกานำขึ้นสู่สวรรค์ จึงเป็นเส้นค้ำขันพร้อมสวรรค์วิมานเกี้ยวสาธุเด้อท่านทำเงินเก็บแล้วให้เป็นดังแท่มพร ให้ได้เป็นเทวดาอยู่สวรรค์เมืองแก้วยามจะหมดบุญแล้วให้ลงมาโลกลุ่มบุญที่นำห่อหุ้มนำตุ้มตอบแทนอย่าได้ทุกข์ยากแค้นขึ้นคาดทางทรัพย์อย่าได้อับปัญญามากบุญคุณไว้ ผู้มูลูขาไข่ที่ไปไกลอย่ามามอทานเด้อขอทานอยู่ทางหลายสนุกกินสนุกสร้างข้อสุขลาภใดเงินใส่ให้ละมาให้มีอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยเด้อสา
สาธุ
อ่ะถือว่าเวียกงานเฮามอบเบี้ยมอบเงินก็ถือว่าสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนาะ และก็ขอขอบอกขอบใจนำลูก ผู้ที่เป็นสายสะพานมากินมาทาน ร่วมนำพี่น้องบ้านนายาวกลุ่มเนื้อเนาะ อันนี้ก็จุด เล็งของเฮาแล้วก็ยักให้ของบ้างนำลูกนำเต้า อยากให้เผยแผ่ต่อชาวโลกผู้ที่มีศรัทธา ได้มากินมาทานนำกันมาสร้างมาสร้างเพื่อให้สำเร็จลุล่วง ไปโดยอันดับอันดีให้เป็นสิริมงคลเป็น ผลประโยชน์ให้ลูกให้หลานหมดสุผู้สุคนเนาะตอนนี้ไปกับของให้ลูกให้หลานนั้นมีสุขภาพเข้มแข็งเฮาหันยันมันยืนเด้อมีอายุวันโนสุขังพลังทอง
สาธุ
ต่อไปข้อพระขอบ้างนำขึ้นเด้อลูกเด้อ
โดย ฮ่า
อ่าถือว่าจบพิธีเนาะลูกหลานเนาะ
ได้ได้ได้
อ่าก็ขอบอกขอบใจหลายๆ เอาเบิ่งเด้ออันน่ะเอ้ยเลี้ยงของพวกเฮาน่ะ เนี่ย.